สวัสดีชาว Anime Fighter Simulator ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มีข่าวดีมานำเหนอกันอีกแล้วนะกับเวลาเปิดเซิร์ฟนะครับผมก็มีการ confirm มาแล้วนะครับ ว่าเปิดเซิร์ฟแน่ๆนะครับผม อ่าแต่เรื่องเปิดมาแล้วตัวรีหรือไม่รีอันนี้ไม่รู้ยังไงนะครับผมก็รอเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ขอบคุณข่าวสารจากคุณสไปซ์ด้วยนะครับทาง Discord คุณสไปซ์นะครับก็อัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดนะครับ ก็ ทางตัว Official นะครับได้ปล่อยลิงก์นี้มานะครับผมอ่านะครับพอกดเข้ามาก็จะเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ก็นั่นแหละ อ่ะแล้วก็ มีเวลาบอกนะครับก็คือวันที่สามเดือนสิบนะครับสี่โมง สี่ พี เอ็ม นะครับผมตาอ่าพอ สี่ พี เอ็ม นี้ไป search นะครับก็นี่เลย ศูนย์สามก็คือตีสามของวันเสาร์นะถ้าถ้าจะถ้าไม่ผิดนะ นะ แล้วก็ใครอยากชัวร์ๆนะครับก็ เข้าลิงก์มาเลยนะครับ อ่ะถ้าใครอยากจะเห็นเวลาการนับ cooldown นะครับผมก็นี่เลย เข้ามาเลยนะครับ มันจะเป็นแบบแรกนะ แล้วก็จะมี cooldown นับถอยหลังอยู่นะครับ เป็นเขาดาวนะครับหกสิบเอ็ดชั่วโมงนะอ่า แล้วก็นี่แหละหกสิบเอ็ดชั่วโมงนะเขาก็นับ cooldown ถอยหลัง ผมเดาว่าน่าจะเป็นเวลาเซิร์ฟเปิดแหละเขาคงไม่น่าแกงเราหม้อใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมไม่ได้เล่นนานนะรู้สึก รู้สึกคิดถึงนะ <laughs> หลังจากที่ตัวเกมปิดไปก็รู้สึกตันๆไม่ไม่รู้จะทำอะไรนะ ว่างๆอะไรเงี้ย ก็ เอาไว้เจอกันตอนเปิดเซิร์ฟแล้วกัน เฮ้ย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  bug วะเนี่ย เออ what the fuck โอเค ไว้เจอกันตอนเปิดเซิร์ฟแล้วกันนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะ น่าจะเป็น ก็ยังไงก็น่าจะเป็นวันที่สามแหละนะ นะครับวันที่สามแหละ ไว้เจอกันนะครับทุกท่าน